อวยพร ให้กับลูกศิษย์ลูกหาที่ตามดูอยู่ตอนเนี้ย อาจารย์ช่วยอวยพรหน่อย
ก็อวยพรเนาะให้มีสติสัมปชัญญะในการใช้ชีวิต
ครับ
คือเราทุกคนเนี่ยจะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องประกอบด้วยสติ
อืม
ต้องรู้เนื้อรู้ตัวแล้วใช้ชีวิตอย่างมีเหตุผล
อืม
หลักเกณฑ์หลักการเอาหลังเนี่ยอิงหลักไว้
อืม
อย่าเป็นไม้ปักเลน
อืม
ใครพูดอะไรก็เชื่อไปหมดอย่างเงี้ยใครทำอะไรก็เชื่อไปหมดโดยที่ไม่รู้จักตรวจสอบตรวจตาให้ดีก่อนว่าสิ่งที่เขาพูดกันมาข้อมูลที่ให้กันมาในโลกโซเชียลทุกวันเนี่ยมันมีสารพัดหลายข้อมูล
ครับ อืม อืม
จริงบ้างไม่จริงบ้างดังนั้นเราอย่าพยายามเป็นคนหูเบาตัดสินใจใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยด้วยการที่เราเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง
อืม
เราไม่ชอบก็เลยด่าเขาเกลียดเขาอาฆาตพยาบาทมาตร้ายเขาดังนั้นก็อยากจะฝากให้ทุกคนเนี่ยมีสติสำรวมระวังในตัวเอง
ครับ
เราดีแล้วหรือยังก่อนที่จะด่าคนอื่นเขา
อืม ครับ
เราปฏิบัติได้แล้วหรือยังทำได้แล้วหรือยังก่อนที่จะนินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นเขา
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องมีความหนักแน่นในการใช้ชีวิตแล้วก็พรที่สำคัญที่สุดคือให้เราเนี่ยใช้ชีวิตแบบการยอมรับตามความเป็นจริง
ครับ
รู้จักประมาณในการใช้ชีวิตตั้งอยู่บนความไม่ประมาทใครทุกคนก็ตามเนี่ยในการใช้ชีวิตถ้าเราอยู่บนหลักคำสอนพระพุทธเจ้านำคำสอนพระพุทธเจ้าไปเป็นแนวแถวแนวทางในการใช้ชีวิตคนนั้นย่อมมีความสุขแล้วเอาคำสอนนั้นไปเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองอย่าดันทุลังในการเห็นว่าตัวเองเนี่ยมีโทษมีภัยมากมายแล้วไม่คิดจะขวนขวายในการเปลี่ยนแปลงตัวเองเลย
อืม อืม
ดังนั้นขอให้ขวนขวายในการเปลี่ยนแปลงตัวเองถึงที่สุดแล้วเนี่ยในสงกรานต์นี้ถือว่าเป็นปีใหม่ไทยเนาะ
ครับ
ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ
อืม
คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำของตัวเองทางกายวาจาใจ
อืม
อันสุจริตทำกรรมใดไว้ให้ได้รับผลของการกระทำนั้นและส่วนใครมีทุกข์อยู่ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคใครมีสุขดีอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งขึ้นไป ถึงที่สุดแล้วเนี่ยขอให้ทุกท่านทุกคนเนี่ยปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองในปีใหม่ไทยเนี่ยปีสงกรานต์เนี่ยให้เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิม
อืม
อย่าย่ำอยู่กับที่พัฒนาศักยภาพพัฒนาความรู้พัฒนากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของตัวเองที่ทุจริตเปลี่ยนเป็นสุจริตให้ได้ในปัจจุบัน
ครับ
แล้วความสุขเราจะมากความทุกข์จะน้อย
อืม
ขอให้เราตั้งสติสัมปชัญญะในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขตามแนวตามแถวตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าต่อไปอย่างมั่นคงทุกคน